ทีนี้กลับมาอีกนิดหนึ่งว่าเมื่อสถาบันอุดมศึกษาหรือการศึกษาเนี่ยนะครับ มันต้องเตรียมคนให้มีทักษะ ที่จำเป็นสำหรับโลกในอนาคต ถามว่าทักษะที่จำเป็นนั้นคืออะไร ที่แต่ละคนจะประกอบอาชีพที่ยังไม่มี ใช้เทคโนโลยีที่ยังไม่เกิดและแก้ปัญหาซึ่งไม่รู้ว่า มันคืออะไร ในอนาคต ผมคิดว่าการศึกษาในทั่วโลกนะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสังคมไทย เรา คิดว่า ทักษะในการเรียนรู้นะครับ เป็นสิ่งจำเป็นที่สุด สำหรับ การประกอบอาชีพที่ยังไม่มี ใช้เทคโนโลยีที่ยังไม่เกิด และ แก้ปัญหาต่างๆในอนาคตได้ ทักษะในการเรียนรู้ ทักษะในการเรียนรู้คืออะไรครับ ก็คือกระบวนการตั้งคำถาม และแสวงหาคำตอบ เพราะเห็นว่าครูบาอาจารย์ในสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชนของเราเนี่ย จะเน้นเรื่องนี้เป็นพิเศษ เรื่องการตั้งคำถามการแสวงหาคำตอบ เพราะว่าถ้าเรามีทักษะในการตั้งคำถาม โลกมันจะเปลี่ยนอย่างไรเราก็ตั้งคำถามต่อมันได้ เราตั้งคำถามต่อมันได้ ทำไมโลกจึงเป็นเช่นนั้น ทำไมปัญหานี้มันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นได้อย่างไร เราจะแก้ปัญหามันได้อย่างไรด้วยวิธีไหน เพราะเมื่อเราตั้งคำถามได้เราก็จะมีแนวทางที่จะแสวงหาคำตอบ นะครับ เพราะทักษะของการเรียนรู้ที่ เกิดขึ้นบนกระบวนการตั้งคำถามและแสวงหาคำตอบ จึงเป็นทักษะที่สำคัญ เป็นทักษะที่สำคัญ ซึ่ง ตรงนี้มันเป็นหลักการใหญ่ แต่ว่าในตำรับตำราทั่วโลกเนี่ยนะครับกูรูทั้งหลายทั่วโลกเขาจะพูดถึง ทักษะ 3-4 อย่างในโลกยุคใหม่ที่พวกเราต้องมี อันดับแรกก็คือการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ พูดอย่างไรไม่ทะเลาะกับเพื่อนนะพูดง่ายๆสื่อสาร ภาษาอะไรก็สื่อไปเถอะ แต่ขอให้ มีประสิทธิภาพ ตรง นะสื่อสารตรงตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ อีกอย่างหนึ่งโลกในอนาคตต้องการคนที่อยากรู้อยากเห็น นะอยากรู้อยากเห็น สุดท้ายเนี่ย คิดในเชิงวิพากษ์ได้ คิดในเชิงวิพากษ์ ทั้งสามอย่างนี้ครับเป็นคุณสมบัติ ที่ทุกคนต้องมี ในโลกยุคใหม่ โลกแห่งอนาคตหนึ่งสื่อสารมีประสิทธิภาพ ผมไม่ได้หมายถึงต้องเก่งภาษาอังกฤษนะผมหมายถึงว่า คุณใช้ภาษาไทยใช้มาลายูใช้ภาษาถิ่น แต่สื่อสารอย่างไรให้มีประสิทธิภาพ ให้มันวินวินนะ สื่อสารอย่างไรมันถึงจะ <coughs> แก้ปัญหาความขัดแย้งสื่อสารอย่างไรมันถึงจะเกิด สร้างสรรค์ขึ้นมา อย่างนี้เป็นต้น อยากรู้อยากเห็น อยากรู้อยากเห็นก็คือกระบวนการของการตั้งคำถามและการแสวงหาคำตอบนั่นเอง แล้วก็คิดเชิงวิพากษ์ คนที่ตั้งคำถามเป็นแสวงหาความรู้เป็นก็ต้องคิดเชิงวิพากษ์ พูดง่ายๆก็คือ มันสงสัยตลอดเวลา เชิงวิพากษ์คือโต้แย้ง โต้แย้ง ซึ่ง ตรงนี้มันเป็นคุณสมบัติ ถ้าเรานั่งฟังโดยไม่คิดไม่โต้แย้งไม่วิพากษ์ คำถามมันก็ไม่เกิด พอไม่มีคำถาม การแสวงหาคำตอบมันก็ไม่มี เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องจำเป็นที่ผมสรุปเป็นสั้นๆสำหรับของเราก็คือว่า ทักษะที่สำคัญในโลกอนาคต ก็คือทักษะในการเรียนรู้ ตรงนี้คือตัวหัวใจและเป็นตัวชี้ขาด ซึ่งมันครอบคลุมไปเรื่องของการสื่อสารความอยากรู้อยากเห็นและการคิด ในเชิงวิพากษ์เอาไว้ทั้งหมด แต่ทักษะในการเรียนรู้ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าค้นหาในโน้ตบุ๊กเก่งเข้า Google เก่งเพียงอย่างเดียว แต่เราหมายถึงว่าคุณต้องรู้จักตั้งคำถามต่อชีวิต ชุมชนสังคมและโลก แล้วคุณก็แสวงหาคำตอบ ได้ เพราะไม่ว่าโลกในอนาคตมันจะเปลี่ยนอย่างไรก็ตามเมื่อคุณตั้งคำถามได้ แสวงหาคำตอบได้เราก็เป็นผู้ประกอบการชุมชน ที่สามารถ ปรับตัวและ รับมือกับความท้าทายที่มันจะเกิดขึ้นได้ นะครับ ทีนี้ ประเด็นสุดท้ายในเรื่องของการศึกษาก็คือว่า เมื่อสถาบันต่างๆเนี่ย ปรับปรุงหลักสูตรมากมายหลากหลายจัดการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ๆเยอะแยะมากมาย คำถามก็คือว่า สำเร็จไหม กับการสร้าง คนให้เป็นผู้ประกอบการเป็นสตาร์ทอัพเป็น วิสาหกิจชุมชนเป็นประกอบการชุมชนเป็น เศรษฐกิจสร้างสรรค์ อันนี้ผมขออนุญาตไม่ตอบนะ ขออนุญาตไม่ตอบว่าสำเร็จหรือไม่ แต่ผมมีความเห็นอย่างนี้ครับว่าการทำหลักสูตรจัดทำหลักสูตรเราจะทำให้เป็นทางการจะเน้นในเรื่องไหนเนี่ย เราต้องดูเนื้อหาของหลักสูตรด้วยว่าเรา เนื้อหาหรือธรรมชาติ ของหลักของเรื่องที่เราต้องการจะสร้างจะบ่มเพาะขึ้นมาเนี่ย มันจะใช้วิธีไหนเป็นหลัก วันนี้เนี่ยครับทั่วโลกเนี่ยทั่วโลกเลยนะครับ ในเวที World Economic Forum ปีตั้งแต่ปี 09 อ่ะ 2009 2011 ก็ย้ำเหมือนเดิม ว่า ผู้ประกอบการนะ ใช้วิธีสอนไม่สำเร็จ การสอน ตามเนื้อหาหรือตามอะไรก็แล้วแต่ ไม่สามารถสร้างผู้ประกอบการได้ ไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพเป็นผู้ประกอบการผู้ประกอบการชุมชน ถ้าหลักสูตรเน้นการสอน สร้างผู้ประกอบการไม่ได้ เพราะผู้ประกอบการนั้น มันต้องสร้างขึ้นมาครับ หรือเราเรียกว่าบ่มเพาะ นะเรียกว่าบ่มเพาะ หรือสร้าง ท่านใดที่เป็นนักธุรกิจ ท่านก็สร้างลูกหลานบ่มเพาะลูกหลานท่าน ให้เป็นผู้สืบทอดธุรกิจของครัวเรือน ท่านเคยสอนเขาเป็นบทบทไหมครับ ท่านเคยสอนเขาเป็นทฤษฎีไหมกว่าลูกหลานท่านจะได้เป็นผู้สืบทอด หรือว่าท่านค่อยๆบ่มเพาะ หรือสร้างให้เขาขึ้นมาเป็นผู้ประกอบการ นี่คือวันนี้นะฮะวันนี้เนี่ย ตัวชี้ขาดความสำเร็จของสถาบันอุดมศึกษาในการ พัฒนาผู้ประกอบการชุมชนเนี่ย มันอยู่ที่เงื่อนไขตรงนี้ครับว่า คุณจะสอนแบบเดิม เนื้อหาวิชาก็เปลี่ยนไป หลักสูตรก็หลากหลายแต่ยังสอนอยู่เหมือนเดิม กับ พวกที่สร้าง ใครจะประสบความสำเร็จมากกว่ากัน แล้วสถาบันหนึ่งก็คือเรานี่แหละสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชนเนี่ย เราท้าทาย ว่าเราไม่สอน เราไม่ใช้วิธีสอนหรือสอนให้น้อยที่สุด ทำไมยังต้องมีเงื่อนไขว่าสอนให้น้อยที่สุด ก็เพราะว่า บางอย่าง มันสอนได้ เช่นอะไรบ้างครับ เช่นทักษะความรู้ เนื้อหาบางอย่างที่ มันจำเป็นสำหรับการอยู่ร่วมกันในสังคมไทยสังคมโลกสังคมของอาเซียน ความรู้ทักษะเนื้อหาเหล่านี้สอนได้ นะเพราะมันเป็น พื้นฐานในการอยู่ร่วมกันของคนในสังคม ตรงนี้สอนได้ แต่บางอย่างมันสอนไม่ได้ ด้วยโปรแกรมหรือหลักสูตร ที่ออกแบบไว้ให้มันสำเร็จรูป อบรม3 วัน 7 วันจบเนี่ย มันทำให้คนเป็นผู้ประกอบการไม่ได้ วันนี้สถาบันอุดมศึกษาทุกแห่งนะโดยเฉพาะ สถาบันอุดมศึกษาของรัฐ คุณเข้าไปปั๊บศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจชุมชน มีทุกที่นะ แต่คุณไปดูหลักสูตรก็แล้วกัน เป็นหลักสูตรฝึกอบรม3 วัน 5 วัน ถามว่าแค่นี้มันพอไหมที่จะบ่มเพาะคน ที่จะสร้างคน ให้เป็นผู้ประกอบการ ให้เป็นสตาร์ทอัพ หลายคนจึงถอยออกห่างจากสถาบันอุดมศึกษาครับ แล้วไปเข้าสู่การเรียนรู้อีกแบบหนึ่ง ที่สามารถสร้างหรือบ่มเพาะ เขาขึ้นมาเป็นผู้ประกอบการได้ บางอย่างเนี่ยครับ เมื่อเราสร้างหลักสูตรสำเร็จรูปขึ้นมาเนี่ย โดยเฉพาะการสอนเนี่ย การสอนเนี่ยมันต้องยึดเนื้อหาในหลักสูตร ยึด ความรู้ที่ระบุเอาไว้ว่ามันต้องได้อะไร ยึดทักษะแล้วมีระเบียบกฎเกณฑ์มีมาตรฐาน หลักสูตรที่เน้นการสอน ก็มองคนว่าเหมือนท่อที่มันว่างเปล่า ท่อว่างเปล่าๆเลยไม่มีอะไรรอประสบการณ์รอความรู้รอเนื้อหาจากครูบาอาจารย์เนี่ยใส่เข้าไปในท่อนั้น ให้มันเต็ม แต่ในข้อเท็จจริงเนี่ยคนเนี่ย ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่ท่อที่ว่างเปล่า คนไม่ใช่ท่อที่ว่างเปล่า เพราะฉะนั้นทำอย่างไร ที่จะทำให้เราพัฒนาหลักสูตร ที่บ่มเพาะและสร้างผู้ประกอบการได้ ในขณะเดียวกัน เราก็ สอนเท่าที่จำเป็น สอนเท่าที่จำเป็น ตรงนี้ เราก็เลยทำให้เกิดหลักสูตรของสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชนนะครับ ที่ ก่อตั้งขึ้นมาโดยมูลนิธิสถาบันส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งเลยครับเรามีเป้าหมายที่จะไปพัฒนา กลุ่มคนวัยทำงาน เราก็มีหลักสูตรที่พัฒนามาตามลำดับ จนมาถึงวันนี้เนี่ย เราก็มีหลักสูตรประกอบการชุมชนในปริญญาตรี แล้วก็ การพัฒนาท้องถิ่นแบบบูรณาการในระดับปริญญาโท ในระดับปริญญาตรีนั้นนะครับเราก็มีแนวคิดง่ายๆว่า ในบริบทของสังคมไทย วันนี้ มันเป็นสังคมที่เต็มไปด้วยปัญหาความเหลื่อมล้ำและความยากจน บางคนอาจจะต่อผมก็ได้ว่าเป็นสังคม ที่คอร์รัปชันค่อนข้างสูงทุกระดับ